ครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ FC MJ Farm by ไฟดำ Channel ทุกคนนะครับผม ตามนัดครับ มื้อนี้พามาเก็บมะเขือเทศครับ ล็อตแรกเด้อ วันนี้ อุปกรณ์พร้อม ไปเลยครับ ลุยเลย ชึบ ก็เลือกเอาลูกที่แก่จัด แดงจัดเนี่ยครับ มันก็จะเริ่มจากข้างบน โคนของมันไล่ลงมานะครับ เก็บแบบนี้ได้เลย ถ้าใจเย็นก็เก็บไปทีละลูกจั่งซี้ก็ได้ครับ <coughs> การเก็บมะเขือเทศ จะเลือกเก็บช่วงไหนก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกเลย ผมบ่ได้ฟิกว่าต้องเก็บเวลานี้เวลานั้นเท่านั้นจั่งซี้นะครับ ไป อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ มีเทคนิคหนึ่งก็คือ วิธีเก็บเอาไว้กินได้โดนๆนะครับ เราจะไม่ล้างแล้วก็แพ็คให้ลูกค้านะครับ เราจะแบบนี้แหละ แล้วก็เอาไปแพ็คเลย ให้ลูกค้าเอาไปล้างเฉพาะที่เขาจะกินนะครับ เพราะว่าคันล้างไปแล้วก็คือหนึ่ง มันจะเน่านะครับ ปึ๊บ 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 โอ้ย ฝั่งนั้นสีเหลืองร่วงละ สีแดงก่อน ปลอดสารจริงๆนะครับ GAP นะ บางที่ก็ขายกิโลละ 100 ถึง 150 บาทเลยนะครับ ผมยืนพื้นไว้ที่ 100 ครับ ต่อ 1 กิโล แล้วก็ผมมีบรรจุภัณฑ์ครับ เป็นแพ็กเกจกล่องเล็กนะฮะ กล่องเล็ก กล่องละ 35 ครับ 3 กล่อง 100 กล่องใหญ่ กล่องใหญ่ก็ 80 ครับ 2 กล่อง 150 นะครับ จะมีให้เลือก เดี๋ยวขนาดกล่องเล็กกล่องใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ตอนแพ็กเกจเนาะ ตอนนี้เราเก็บไปก่อนนะครับ นี่เลยนะฮะ สนุกมือเลยนะครับ เก็บมะเขือเทศเชอรี่นะฮะ <coughs> หรือบางคนไงตั้งชื่อกันว่ามะเขือเทศไอ้สตรอเบอรี่ฮะ มันหวานครับ พันธุ์นี้หวานนะครับ วันนี้คาดว่าไม่ต่ำกว่า 5 กิโล เราจะให้สิทธิ์ลูกค้าที่เพิ่นสั่งก่อนนะครับ นี่จะส่งลงกรุงเทพนะครับ แล้วก็จะติดต่อลูกค้า ว่ามะเขือเทศผมมีแล้วเด้อนะครับ เพิ่นเป็นลูกค้าประจำอยู่ไอ้สำนักงานอยู่อำเภอนี่ครับ ถามตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้ว มะเขือเทศมียัง ผมก็มันทันได้เก็บนะครับ ชึบ อ๋อ อันนี้ก้นเน่าครับ บ่เอา เราจะไปแปรรูป คัดแปรรูปเป็นไอ้แช่อิ่ม ไป ติ๊งติ๊ง ว้าว ช่อนี้ เดี๋ยวจะเก็บลูกเล็กๆ ที่มันคัดแล้วมันตกเกรดไปแช่อิ่มให้ท่านผู้ชมฟังรับชม ให้ผู้ชมได้ดูนะครับว่ามันสามารถแปรรูปได้อีกนะครับ อันนี้คือเราเก็บผลสดไปจำหน่ายครับ กิโลละ 100 นะครับ กิโลละ 100 GAP เป็นยังไง โอ้ ว้าว แจ๋ว ลืมใส่ถุงมือมาครับ ถุงมือขาว เพราะว่ามันมะเขือเทศตำแล้วมันจะเป็นติดมือใช่ไหม แบบนี้ก็เอาไปได้เลยนะครับ กรอบ ลูกสีส้มประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็สิค่อยๆ แดงเองครับ ถ้าเราเก็บส้มไป มันก็จะแดงเรื่อยๆ ครับ ไม่เสียครับ แต่ถ้าแบบนี้ ลูกแบบนี้เนี่ย สามารถทานได้เลยนะครับ มันจะหวานละ ถ้า ถ้าจะส่งไปไกลก็เอาลูกที่มันห่ามๆหน่อยครับ บ่เอาที่มันสุกจัด เพราะว่าขนส่งถ้าไปกรุงเทพก็ 1 วันเร็วอยู่ครับ ต่างจังหวัดมัน 2-3 วัน มันต้องเอาห่ามๆไปหน่อย นี่ก็มีลูกโตๆครับ มา ไป นี่นะครับ เราจะไล่เก็บ 2 4 6 ลูกนี่ครับ เก็บอันนี้เอาไว้ก่อน แต่ถ้าเราจะตัดเลยก็ได้ครับ เอาไปเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะค่อยๆแดงที่หลัง แต่เราเพิ่มรสชาติเราปล่อยให้มันสุกคาต้นเลยครับ มันจะหวานกว่า ผมว่า แต่มันแก่แล้วล่ะ อายุเก็บเกี่ยวมันเก็บได้แล้วนะครับ แต่ผมไม่รีบ ผมเอาไว้คาต้นแบบนี้แหละ สองหน่วยกับสองหน่วยปล่อยไว้นี่ครับ อีกประมาณอันเนี้ยไม่เกิน 3-4 วัน เก็บแล้วเราก็ตัดแต่งขึ้นไปเรื่อย แต่ง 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 ข้างบนมันก็เริ่มเขียวอยู่ เขียวแล้วก็ดอกไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเป็นสเต็ปสเต็ปไปครับ ต้นพันธุ์สีแดงเนี่ย มันจะเป็นเครือเลื้อยครับ ขอบหน้าผมว่าผมจะไม่ลงสีเหลืองแล้วครับ มันไม่โอเคนะ ต้นเหลือง ไม่ต้านโรค เหี่ยวตายเยอะครับ ต้นเหลือง แต่พันธุ์แดงเนี่ยโอเค เพราะเราไม่ได้ใช้ยา ไม่ได้ใช้ <coughs> เคมีมาช่วยนะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ เอาที่มันต้นที่มันต้านทานได้ก็อยู่ได้อยู่รอดครับ กำลังมันมือ โอ้ อันนี้จะได้ 2-3 โลสีแดง เดี๋ยวจะไปเก็บสีเหลืองอยู่ครับ สีเหลืองก็น่าจะได้อีก 2 โล แต่ถ้าเอาตามจริงถ้าคนชอบติดหวาน ติดหวานเนี่ยสีแดงจะหวานกว่านะครับ สีเหลืองเนื้อจะเยอะ ค่อนข้างที่จะไม่มีเมล็ด แต่มันเป็นพันธุ์ OP มันก็เลยไม่มีเมล็ด เนื้อเยอะ ไม่ค่อยหวานนะครับ พันธุ์ OP ไอ้สีแดงเนี่ยเป็น F1 ครับ เขาปรับปรุงพันธุ์มาแล้ว หวาน ต้านโรค โซนนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับ สูงแล้วนะครับ ประมาณ 2 เมตรละ 2 เมตรน่าจะได้ เหมือนจะเป็นหนอน เก็บรถ กำมาเลยครับ โอ้ แก้ว โอเค ไหน อ้าย ซ่อนอยู่นี่ไง อ่ะ เหลือคู่นี้ เดี๋ยวสิไปเอาอีกเพิ่มอีก ครับพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศพันธุ์สีเหลืองนะครับ มีด้วยเหรอ บางคนว่า นี่ครับ มะเขือเทศเชอรี่พันธุ์สีเหลือง ลักษณะต้นมันนี่ครับ มันจะไม่สูงเด้อ มันสิเป็นพุ่มนะครับ ต้นมันสิบ่มียอดต่อแล้ว เนี่ย มันก็สุดแล้ว สุดจัดปัดแล้วครับ แต่ละช่อแต่ละพวง สุดยอดครับ นี่ครับ มะเขือเทศเชอรี่พันธุ์สีเหลือง เนี่ย ไปเก็บ นี่ครับ แต่ว่าขวนมันบ่เหนียวเท่าสีแดงครับ มันร่วงนะ มันร่วงนะครับ สีเหลืองเป็น OP นะครับ เมล็ดไม่ค่อยมี หวานน้อยกว่าสีแดงนะครับ แต่บางคนก็ชอบนะครับ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ลูกค้าที่สั่งไปทานนะครับ สีเหลืองเนื้อเยอะกว่า เพิ่นก็เอาไป ถ้าใส่ยำ พวกยำสลัด พวกอันนี้ก็ปาดผ่าครึ่งครับ อันนี้เราจะเอาลองไปแช่อิ่มดู โอเคครับ เอาไปแช่อิ่ม กับเอาไปแพ็กเกจ ส่งลูกค้าครับผม โอเค ได้แล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเอาไปแพ็กเกจนะครับ ให้เบิ่งขนาดว่า กล่องเล็ก 3 กล่อง 100 เท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กล่องใหญ่กล่องละ 80 บาท 2 กล่อง 150 จะขนาดเท่าไหร่นะครับ โอเค ตามไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เรามาถึงขั้นตอนการเอามาบรรจุภัณฑ์ เอาแพ็คครับ นี่ครับ ก็อันนี้ขนาดกล่องเล็กนะครับ กล่องเล็กที่ว่า 3 กล่อง 100 ครับ เราจะไม่ล้างนะครับ ให้ลูกค้าไปล้างเท่าที่เขาจะทานนะครับ แล้วก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ถ้าเราล้างไปเนี่ยข้อเสียก็คือมันจะเน่าเร็วนะครับ งั้นก็ใส่ให้มันเต็มครับ แล้วหนึ่งกล่องนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ สั่งกล่องเล็กกล่องใหญ่ ปริมาณมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ที่การความสะดวกนะครับ มีล็อกเรียบร้อยนะครับ สำหรับแพ็กเกจใส่ผลไม้นะครับ กล่องนี้ ชึบ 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 นี่ครับ ขนาดกล่องเล็ก 3 กล่อง 100 นะครับ กล่องเล็ก อันนี้กล่องใหญ่ ใส่นี่ครับ กล่องใหญ่ กล่องใหญ่กล่องละ 80 ครับ 2 กล่อง 150 บาทนะครับ ใส่ให้มันเต็มเช่นกันครับ เต็ม ฝาได้ เอา เต็มบ่พี่น้อง เอา โอเค กล่องใหญ่ครับ นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ สั่งกล่องน้อยกล่องใหญ่ก็ได้เบิดนะครับ ชึบ ชึบ ถ้าคนที่สั่งเป็นกิโล กิโลละ 100 นะครับ ก็ผมจะใส่ถุงให้นะครับ ถุงหิ้วไป นี่ครับ กล่องใหญ่ กล่องเล็ก 100 สามกล่อง 100 35 สามกล่อง 100 อันนี้กล่องละ 80 สองกล่อง 150 ครับ โอเค พร้อมส่งสดๆ จากสวนครับผม